สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมบ้านสายลมนะครับ อยู่ซอยพหลโยธินซอย 8 นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามาทำบุญสังฆทาน หรือถวายปัจจัยอย่างอื่น แล้วก็เข้ามาปฏิบัติธรรมในบริเวณบ้านสายลมแห่งนี้นะครับ ก็จะมีข้อที่จะต้องปฏิบัติ ตามขั้นตอนที่เห็นอยู่ในป้ายนี้นะครับ คือแต่สิ่งสำคัญที่ท่านต้องมาจะออกจากบ้านเลยก็คือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ามานะครับ แล้วก็ผ่านจุดตรวจอุณหภูมิ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็อยู่ใน ขณะอยู่ในสถานปฏิบัติธรรม บ้านสายลมก็ควรเว้นระยะห่างกันนะครับ1 ถึง 1.5 เมตรนะครับ ไปดูขั้นตอนหนึ่งครับ ด้านนี้ก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ให้นะครับสำหรับที่จะ ล้างมือนะครับ ก็ใช้วิธีการเหยียบเพื่อลดการสัมผัสนะครับ ล้างแบบ ล้างข้าง ล้างเรียบร้อยแล้วไปเข้าด้านในครับ รองเท้าแล้วก็ถอดไปบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ สแกน QR code ชัยชนะ จะมีปฏิบัติธรรมบ้านสายลมนะครับสำหรับจำกัด จำนวนคนเข้าออกครับ ด้านนี้เราก็จะมีเสื่อที่จะ ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อนะครับสำหรับ เท้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็จะใช้มือแตะก็จะขึ้นนะครับมือแตะขึ้นครับ นะฮะ มือแตะก็จะขึ้นอุณหภูมิ ตามที่เขากำหนดนะครับ ไม่เกินครับ ถ้าเกินก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นคณะรวมใจพักนะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เช็คอินด้วยโทรศัพท์ก็มือถือเราก็จะมี ลงทะเบียนไว้นะครับ เพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ
เปิดหน้าจอไว้นะคะ ใครสะดวกเป็นบัตรประชาชนก็ได้ค่ะ
ครับด้านนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทางด้านคณะรวมใจพักก็มาอำนวยความสะดวกให้กับทุกเดือนนะครับ ประชาชนด้วยนะครับ แล้วกลับออกมาก็มาเอารับบัตรคืนอ๋อครับ
ไม่ค่ะส่วนใหญ่จะให้ไปก่อนแต่ตอนนี้ก็รีบไปถวายอาหารพระก่อน
ให้ไปก่อน อ๋อรีบไปก่อนครับ ก็นี่
ไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหมคะ
ก็เป็น นี่ก็จะมีให้นะครับว่าตอนนี้โอ้โหมีจอกลับด้านให้ดูด้วยนะครับ ก็ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับสำหรับที่จะติดตามในส่วนคัดกรองหรือติดตามของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อติดตามผู้ป่วยในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับทีนี้ก็เป็นวิธีการคัดกรองของในสถานที่บ้านสายลมแห่งนี้นะครับ
ความสุขความเจริญสุขทุกคน
จะเป็นด้านในครับ
สาธุ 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 สาธุขอให้มีความสุขขอให้มีความสุข
วัดกันให้ดี
สาธุขอให้มีความสุขขอให้มีความสุข
<laughs>
สาธุ